สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ตัว Special Issue ของเรานะฮะ ซึ่ง ในวันพรุ่งนี้นะครับ คาดว่าน่าจะเป็นไฮไลท์สำคัญที่ทุกคนกำลังจับตาด้วยนะฮะสำหรับประเด็นเรื่องของการ ประชุมนะฮะแบงก์ชาติของเรานะฮะการประชุมของกนง.บ้านเราเองนะฮะซึ่งทาง Trinity เนี่ยเราพยายามที่จะไฮไลท์ประเด็นนี้เนี่ยมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นประเด็นที่อาจจะทำให้สมมุติฐานการลงทุนของเราเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนในช่วงถัดไป อย่างน้อยๆเนี่ยก็คือในช่วงที่เหลือของปีนี้นั่นเองนะฮะนั่นก็คือการที่แบงก์ชาติเนี่ยจะตัดสินใจ ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อเนื่องนะครับเป็นครั้งที่สามติดต่อกันเลยหรือไม่นะฮะซึ่งเดี๋ยวไส้ในรายละเอียดในวันนี้นะครับเราก็จะประเมิน scenario ให้ดูนะฮะว่าถ้าขึ้นแล้วเป็นยังไงหรือถ้าแบงก์ชาตินะครับทำตามที่เราคาดการไว้นะฮะนั่นก็คือการคงดอกเบี้ยไว้ก่อนเนี่ย Impact ต่อเซ็ตจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็สำหรับนะฮะรายละเอียดเริ่มต้นนะครับก็คงจะต้องไปดูสิ่งที่นักลงทุนเนี่ยกำลังคาดคิดก่อนแล้วกันนะฮะ อย่างแรกเลยนะครับในตลาด swap market ตอนนี้นะฮะนักลงทุนเนี่ยประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดแล้วนะฮะที่เชื่อว่าการประชุมที่รออยู่ในวันพรุ่งนี้นะครับแบงก์ชาติน่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับพูดง่ายๆคือขึ้นต่อเป็นครั้งที่สามติดต่อกัน นะครับอันนี้คืออะไรนะครับก็คือ swap rate หนึ่งเดือนนะฮะซึ่งตอนนี้มัน price ล่วงหน้าไปแล้วนะครับอัตรา fixed rate หนึ่งเดือนล่วงหน้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับเรียกว่าขึ้นมาใกล้จะแตะระดับ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับพูดง่ายๆคือถ้าเทียบเคียงกับเลเวลของดอกเบี้ยนโยบายปัจจุบันที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยส่วนใหญ่นะฮะก็ดูเหมือนว่าจะมีการ price in นะฮะว่าแบงก์ชาติเนี่ยน่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยหนึ่งสลึงได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามทีนะครับก็ต้องย้อนกลับมาในส่วนของมุมมองของเรานิดหนึ่งนะครับซึ่ง นะฮะเราพยายามที่จะประเมินบริบทต่างๆณณวันนี้นะครับดูทั้งสถานการณ์แวดล้อมในต่างประเทศดูทั้งสถานการณ์ภายในประเทศของเราเอง นะครับลึกๆแล้วเนี่ยผมยังเชื่อนะครับว่าแบงก์ชาติเนี่ยสามารถนะฮะที่จะใช้ ช่วงเวลาตรงนี้นะครับในการที่จะชะลอการขึ้นอัตราดอกเบี้ยไว้ก่อนนะฮะสาเหตุสำคัญเนี่ยมาจากเหตุผล สี่ห้า เหตุผลในหน้านี้นะครับทำไมเราถึงมองเช่นนั้นนะครับอย่างแรก นะครับเรามองว่าแบงก์ชาติเนี่ยมีการขึ้นดอกเบี้ยมาสองครั้งติดๆกันละ นะครับเพราะฉะนั้นเขาสามารถนะครับที่จะรอดูผลของการส่งผ่านในการใช้เครื่องมือดอกเบี้ยตรงนี้ก่อน นะฮะเพราะฉะนั้นเพราะว่าตรงนี้เนี่ยปกติเป็นเรื่องของทฤษฎีการเงินเลยนะฮะก็คือว่าการขึ้นดอกเบี้ยปุ๊บเนี่ยปกติมันจะไม่ได้เอฟเฟกเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจทันทีไม่ได้เอฟเฟกในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อทันทีมันมักจะมี lag time ที่เกิดขึ้นนะฮะในระบบอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้นะครับแบงก์ชาติเองอาจจะใช้เหตุผลตรงนี้ก็ได้ นะครับเฟดเองนะฮะยังเคยยกเหตุผลนี้มาเลยนะครับในการประชุมเฟดรอบล่าสุดนะครับพาวเวลก็มีการพูดนะฮะว่าหลังจากที่เฟดมีการขึ้นดอกเบี้ย เจ็ดสิบห้า basis point เนี่ยมาติดต่อกัน สามถึงสี่ ครั้งแล้วเนี่ย ในช่วงของการประชุมครั้งถัดไปเนี่ยเฟดนะฮะสามารถที่จะชะลอเพื่อรอดูผลกระทบของการส่งผ่านในช่วงที่ผ่านมาด้วยเหมือนกันนะครับ ถัดไปเหตุผลที่สองนะครับเรามองว่าในแง่ของอัตราเงินเฟ้อนะฮะซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นประเด็นที่ใครหลายคนเนี่ยกังวลอย่างมากนะครับในช่วงตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงประมาณไตรมาสสองไตรมาสสามที่ผ่านมาแต่ก็ต้องบอกว่าประเด็นนี้ของไทยเราเนี่ยมันก็คล้ายๆกับภาพของสหรัฐเขาเหมือนกันนะฮะก็คืออัตราเงินเฟ้อเนี่ยการขยายตัวของเขาเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะผ่านพ้นจุดพีคจุดสูงสุดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยเฉพาะอัตราเงินเฟ้อทั่วไปที่อิงกับในเรื่องของราคาโภคภัณฑ์ต่างๆนะฮะซึ่งเราก็เห็นว่าทุกวันนี้นะฮะราคาน้ำมันนะครับราคาแก๊สธรรมชาติหรือว่าราคาพวก สินค้าผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีต่างๆเนี่ยมันก็ปรับลดลงมาเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วย pressure ในเรื่องของเงินเฟ้อที่ลดลงเนี่ยเราเชื่อว่าแบงก์ชาติเองก็ เรียกว่ามีแรงกดดันน้อยลงแล้วกันนะครับที่จะต้องมีการเร่งขึ้นดอกเบี้ยเพื่อควบคุมเงินเฟ้อเหล่านี้ ถัดไปเหตุผลที่สามนะครับก็ลิงก์ไปสู่เรื่องของเฟดนะครับอย่างที่เรียนไปว่าเขาเนี่ยเตรียมที่จะชะลอการขึ้นดอกเบี้ยแล้วนะฮะซึ่งตอนนี้หลายคนเริ่มทราบแล้วนะครับว่าการประชุมครั้งสุดท้ายของเฟดที่รออยู่ในช่วงของกลางเดือนธันวานั้นเนี่ยเฟดน่าจะมีการชะลอการขึ้นดอกเบี้ยเหลือเพียงแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ถ้าเฟดทำจริงนะครับมันก็น่าจะเป็นการลดแรงกดดันต่อแบงก์ชาติของเราด้วยนะครับในแง่ของ policy นะครับ policy gap ของเรานะฮะมันก็จะไม่ได้แตกต่างจากเฟดมากมายนักนะครับเหมือนกับช่วงก่อนหน้านี้ที่เฟดขึ้นแรงแต่เราไม่ทำอะไร นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมองว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่แบงก์ชาติเนี่ยสามารถที่จะชะลอการขึ้นไว้ก่อนได้ ถัดไปเหตุผลที่สี่นะครับมองในแง่ของเศรษฐกิจบ้างนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันมีต้นทุนนะครับมันมีคอสที่ <coughs> อาจจะเข้ามากระทบนะครับในส่วนของภาพเศรษฐกิจจริงเราได้ <coughs> นะฮะซึ่งอย่างที่ทุกคนทราบนะครับว่าล่าสุดตัวเลขส่งออกของเราที่ออกมาเนี่ยปรากฏว่ามันเริ่มที่จะส่งสัญญาณอ่อนแอเร็วกว่าที่คาดแล้วนะครับตรงนี้เนี่ย จี ดี พี ของเราก็เริ่มที่จะดูเหมือนมี downside risk มากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อมาประกอบกับแนวนโยบายการเงินนะครับของแบงก์ชาติเราที่ tighten นะฮะหรือว่าเข้มงวดมากขึ้นไปอีกสมมุติว่ามีการขึ้นดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งในในการประชุมวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับตรงนี้มันจะยิ่งเป็นการเปิด downside นะครับให้กับ จี ดี พี ของไทยมากขึ้นไปอีกด้วยนะฮะ แล้วก็ปัจจัยสุดท้ายคือเรื่องของค่าเงิน นะครับหลายคนก่อนหน้านี้เนี่ยเคยออกมาเรียกร้องนะครับว่าให้แบงก์ชาติเนี่ยมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับอาจจะอ้างเหตุผลในเรื่องของส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ทำให้เงินบาทของเรานั้นมีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยเรียกว่าเตรียมที่จะหลุด สามสิบแปด บาทต่อ ยู เอส ดอลลาร์นะครับเรียกว่าช่วงนั้นอ่อนค่ามากๆนะครับแต่หันมาดูนะวันนี้นะฮะต้องบอกว่าบาทเนี่ยนะครับภาพเนี่ยกลับกันโดยสิ้นเชิงนะครับเข้ามาอยู่ในโทนที่แข็งค่าแล้วแล้วก็แถมยังแข็งกว่าสกุลเงินอื่นๆในเอเชียโดยเปรียบเทียบด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยการขึ้นดอกเบี้ยในครั้งนี้มันจะยิ่งทำให้ภาพของบาทนั้นแข็งเข้าไปอีกนะครับแข็งกว่าเดิมเข้าไปอีกก็อาจจะยิ่งส่งผลกระทบต่อไปยังภาคการส่งออกของเราด้วยนะครับก็เรียกว่าเรียกว่าภาคการส่งออกที่แย่อยู่แล้วนะฮะถ้าสมมุติว่ามาเจอค่าเงินที่แข็งมากขึ้นไปอีกเนี่ยอาจจะแย่กว่าเดิมก็เป็นไปได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้สรุปเบื้องต้นก่อนนะครับว่าตลาดคิดยังไงนะครับตลาดเริ่มมองว่า chance ของการขึ้นดอกเบี้ยมีมากขึ้นแต่เราเชื่อว่านะครับเรายังมองว่าแบงก์ชาติเนี่ยนะครับสามารถที่จะใช้เหตุผล สี่ห้า เหตุผลเหล่านี้เนี่ยในการที่จะชะลอการขึ้นดอกเบี้ยไปก่อนได้ นะครับอันนี้ก็เป็นสไลด์ support นะครับเป็นรูปภาพ support argument ของเราในในหน้าที่แล้วนะครับว่าเงินเฟ้อของไทยเรานะฮะถ้าดูในแง่ของ headline inflation นะครับมันขึ้นไปทำจุด peak เนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ year on year หันมาล่าสุดเผลอแป๊บเดียวนะฮะลงมาที่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ year on year เรียบร้อยแล้วและเชื่อว่านะครับในช่วงถัดไปรูปนี้จะมีการปรับตัวลงต่อด้วยนะครับตามตัวของราคาสินค้าโภคภัณฑ์ในตลาดโลกนั่นเอง ส่วนการส่งออกที่อ่อนแอนะครับของไทยเราถือว่ามาเร็วกว่าที่คาดนะครับแต่เดิมทีเนี่ยเรามองว่าการส่งออกเนี่ยถ้าจะเห็นยอดติดลบรายเดือนเนี่ยอาจจะเห็นในช่วงของปีหน้า นะครับเพราะว่าปีหน้าเนี่ยทุกคนรู้รู้อยู่แล้วนะฮะว่าเศรษฐกิจโลกหรือว่าเศรษฐกิจพี่ใหญ่ของอเมริกาเนี่ยนะครับมันก็เตรียมที่จะเข้าสู่ภาวะหดตัวหรือว่าถดถอย <coughs> นะฮะซึ่งมันก็จะกระทบกับการส่งออกของไทยเราในปีหน้าแน่นอนแต่ปรากฏว่าปีนี้นะครับทั้งๆที่สัญญาณนะฮะตัวเลขเศรษฐกิจอเมริกายังไม่ได้ดูเหมือนจะอ่อนแอมากนัก <coughs> นะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่า <coughs> จีนเองเนี่ยส่วนหนึ่งนะครับก็อาจจะเข้ามาเป็นปัจจัยกดดันนะฮะที่ทำให้การส่งออกไปจีนช่วงหลังของเราเนี่ยมันดูที่จะหดตัวไปด้วยนะครับเพราะต้องอย่าลืมว่าการส่งออกไปจีนของเราเนี่ยมันก็มีพอชั่นที่ใหญ่พอประมาณนะฮะซึ่งเดี๋ยวรูปถัดๆไปก็จะมีบอกด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นสัญญาณเตือนเบื้องต้นมามาเร็วแล้วนะครับเป็น yellow flag สำหรับ จี ดี พี ของไทยเราที่ปีหน้าเนี่ยอาจจะเริ่มมีดาวไซด์มากขึ้น <coughs> นะครับเมื่อกี้ที่ระบุไว้นะครับในส่วนของจีนนะครับถ้าดูจากตารางของกระทรวงพาณิชย์ล่าสุดนะฮะณวันนี้เนี่ยการส่งออกของไทยเราไปจีนเนี่ยก็อยู่ตัวเลขกลมๆเนี่ยก็อยู่สักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ถ้วนๆแล้วกันนะครับเป็นอันดับสองรองจากการส่งออกไปยังสหรัฐอเมริกา นะฮะซึ่งถ้าดูจากรูปนี้นะครับการส่งออกไปจีนเนี่ยก็หดตัวในระดับพอใช้ได้เลยนะครับในช่วง สี่ เดือนที่ผ่านมาเนี่ยหดตัวอยู่ในช่วงประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไล่ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่จีนเนี่ยเริ่มมีการยกระดับในส่วนของมาตรการล็อกดาวน์ของเขาอีกครั้งหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอจีนเนี่ยการส่งออกไปทางนู้นเนี่ยเราเริ่มอ่อนแอปั๊บนะครับก็เลยทำให้ภาพการส่งออกของเราล่าสุดก็ดูเหมือนจะอ่อนแอมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับมีตัวเลขที่น่าจับตาหนึ่งนะครับในตารางนี้นะฮะเราจะเห็นว่าเดือนตุลาคมเนี่ยการส่งออกไปจีนไม่ใช่เป็นประเทศเดียวที่อ่อนแอ นะครับสหรัฐนะครับซึ่งเป็นพี่ใหญ่ของโลก นะครับและก็เป็นพอชั่นใหญ่อันดับหนึ่งของเรานะฮะการส่งออกไปยังสหรัฐเนี่ยเราติดลบเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนแล้วนะครับติดลบบางๆนะครับ ศูนย์จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ในแง่ percentage อาจจะดูไม่เยอะแต่ถ้าเทียบกับ สอง เดือนหลังสุด นะครับมันจะเห็น difference ที่ค่อนข้างมากนะครับสิงหาเรายังขยายตัวได้ สิบหกเปอร์เซ็นต์ อยู่เลยนะครับกันยายังขยายตัวได้ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่เจอตุลาเข้าไปเนี่ยติดลบประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ภาพเนี่ยเรียกว่ากลับกันอย่างมีนัยสำคัญมากๆนะครับสัญญาณแบบนี้เราก็เลยประเมินนะฮะว่าถ้ามาเจอเรื่องของดอกเบี้ยที่ขึ้นอีกเนี่ยมันก็อาจจะยิ่งซ้ำเติมนะครับในส่วนของภาคการส่งออกของเราต่อไปอีกด้วย เพราะฉะนั้นนะครับถ้าสมมุติว่าเป็นการซ้ำเติมเพิ่มขึ้นนั่นหมายความว่าอะไรนะครับหมายความว่า projection ของหน่วยงานต่างๆโดยเฉพาะตัวเลขในปีหน้ามันก็จะเริ่มเปิด downside มากขึ้นนะครับอันนี้เราดึงตัวเลขนะครับดึงภาพที่ทางแบงก์ชาติเนี่ยมีการ forecast เอาไว้นะครับว่า จี ดี พี ปีหน้าของไทยเนี่ยน่าจะมีการขยายตัวได้ประมาณ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับถามณวันนี้นะครับเราเชื่อว่า สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นั้น subject to downside risk มากขึ้น นะครับแค่แบงก์ชาติยังไม่ต้องทำอะไรนะฮะยังไม่ต้องมีการขึ้นดอกเบี้ยต่อเนี่ยเราก็คิดว่า สามจุดแปด ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะมากอยู่แล้วเหมือนกันนะครับแต่ถ้ามาเจอการขึ้นดอกเบี้ยถ้าสมมุติว่าพรุ่งนี้นะฮะเกิดมีการขึ้นดอกเบี้ยต่อเนี่ยเราคิดว่าโอกาสที่จะเห็นหน่วยงานต่างๆเนี่ยออกมา revise down นะครับในส่วนของตัวเลขประมาณการ จี ดี พี ต่างๆเนี่ยก็จะยิ่งมีโอกาสเกิดได้เร็วขึ้นด้วยเช่นกันนะครับซึ่งไส้ในตัวแปรหนึ่งนะฮะที่ก็คงจะต้องจับตานะครับว่ามีโอกาสสูงนะฮะที่อาจจะถูก revise down หรือว่า mark down ลงมาได้เนี่ยก็คือบรรทัดของการส่งออกสินค้านั่นเอง นะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยแบงก์ชาติเขาประเมินไว้ว่าปีหน้าเนี่ยจะโตได้ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เรามองว่า subject to downside risk ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนในมิติของเงินบาทอย่างที่เรียนไปนะฮะว่าเงินบาทเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในช่วงที่อ่อนค่ามากมายเหมือนกับสักประมาณ สอง เดือนที่ผ่านมานะถ้าจำได้ช่วงนั้นเนี่ยบาทขึ้นไปประมาณ สามสิบแปด กว่าต่อ ยู เอส ดอลลาร์นะครับหลายคนก็เรียกร้องให้แบงก์ชาติมีการขึ้นดอกเบี้ยด้วยถ้าจำกันได้นะครับก็มีการขึ้นดอกเบี้ยไปจริงนะครับแล้วก็ทำให้อาจจะเป็นเหตุผลส่วนหนึ่งนะฮะที่ทำให้บาทนั้นก็เริ่มมีการแข็งค่าแข็งค่าขึ้นมาด้วยประกอบกับ ยู เอส ดอลลาร์ที่เริ่มอ่อนค่าลงมาด้วยมันก็ยิ่งทำให้บาทของเราแข็งค่ามากขึ้นไปใหญ่ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่า บาทนะครับที่ตอนนี้เนี่ยยืนอยู่แถวๆประมาณ สามสิบห้าจุดห้า เนี่ยมันเป็นอะไรที่เหมาะสมมากๆนะครับเหมาะสมทั้งนะฮะทั้งในแง่ของส่วนต่างนะครับแล้วก็ทั้งในแง่ของการขับเคลื่อนนะฮะในส่วนของภาคการส่งออกของเราในช่วงถัดไปด้วย นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าแบงก์ชาติมีการขึ้นดอกเบี้ยต่อไปเนี่ยมีโอกาสนะครับที่บาทอาจจะแข็งต่อนะครับเผลอๆเนี่ยนะฮะถ้าดูจากชาร์ตนี้เนี่ยอาจจะหลุด low low เดิมลงมาด้วยนะครับอาจจะหลุดระดับ สามสิบห้าจุดห้า เนี่ยลงมา test แถวๆ สามสิบห้า ต้นๆได้ด้วยเช่นเดียวกัน นะครับซึ่งภาพที่ที่บาทเนี่ยแข็งต่อจากนี้เนี่ยเราเริ่มมองไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับมองไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต่อภาคเศรษฐกิจจริงของไทยเรา นะครับเหตุผลเป็นเพราะว่าถ้าดูจากรูปนี้เนี่ยบาทก็เรียกว่ามันเป็นสกุลเงินที่แข็งค่ากว่าคนอื่นเขาอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะดูในมิติของ quarter to date หรือว่าในมิติของ month to date เนี่ยบาทเนี่ยเป็นอันดับต้นๆของเอเชียเลยด้วยซ้ำ นะครับเรียกว่าความสามารถในการแข่งขันของเรานะฮะในแง่ของสินค้าส่งออกของเราเนี่ย นะครับเอาแค่แบงก์ชาติไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเนี่ยเราก็เริ่มที่จะสูญเสียความสามารถตรงนี้ไปแล้วเหมือนกันนะครับ ทีนี้นะฮะมาดูในส่วนของผลกระทบแล้วกันนะครับเมื่อกี้เราก็ร่ายยาวนะฮะว่าทำไมนะฮะเราถึงมองว่าแบงก์ชาติสามารถที่จะชะลอการขึ้นดอกเบี้ยไปก่อนได้นะครับแต่ถ้าเกิดสมมตินะครับเกิดสมมติ action ของเขาเนี่ยเป็นไปตามที่ หลายคนนะฮะเริ่มคาดการณ์ตอนนี้ก็คือในเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยนะครับ Impact ที่จะมีต่อ SET Index เนี่ยมันก็จะถูกกระทำผ่านช่องทางของ Discount Rate นะครับแล้วก็ตัวของ multiple ต่างๆในตลาดที่จะต้องมีการถูกลดทอนลงมานั่นเอง นะฮะซึ่งอันนี้ก็อาจจะต้องอ้างอิงนิดนึงนะครับจากผลการศึกษาของเราในอดีตนะครับเราเคยค้นพบนะฮะว่าตัวของการปรับขึ้นปรับลงอัตราดอกเบี้ยแบงก์ชาติเนี่ยในระดับ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็จะมี impact นะครับกระทบกับตัวคูณ forward พี อี ในบ้านเราเนี่ยประมาณ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในทิศทางตรงกันข้ามกัน นะครับ let's say สมมุตินะฮะว่ามีการลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย forward พี อี ของเราก็จะสามารถที่จะขยับขยายขึ้นได้ประมาณ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดในเคสปัจจุบันนะฮะเกิดสมมุติว่าพรุ่งนี้แบงก์ชาติเนี่ยมีการปรับขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะมันก็จะทำให้ forward พี อี ของเรานั้นถูกลดทอนลงมาจากเดิมนะครับ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นจากเดิมของเราคืออะไรนะครับจากเดิมตารางนี้เราเคยทำเอาไว้นะครับ assumption หลักของเราในปีนี้เนี่ยตอนแรกเรามองดอกเบี้ยแบงก์ชาติสิ้นปีนะครับอยู่ที่ระดับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้วนซึ่งก็คือเลเวลปัจจุบัน นะครับตัวคูณ forward พี อี นะครับที่เราเคยให้ไว้นะครับมันก็จะอยู่ที่ สิบห้าจุดเก้า เท่านะฮะสำหรับกรณีดีสุด สิบสี่จุดแปด เท่าสำหรับกรณีฐานแล้วก็ สิบสามจุดเจ็ด เท่าในกรณีแย่สุด นะฮะไอตัวคูณต่างๆเหล่านี้นะครับถ้าสมมุติว่าแบงก์ชาติขึ้นดอกเบี้ยวันพรุ่งนี้มันก็จะต้องมีการถูกลดทอนลงไปนะครับกรณีละ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง นะครับ สิบห้าจุดเก้า ก็จะเหลือ สิบห้าจุดสี่ นะครับ สิบสี่จุดแปด ก็จะเหลือ สิบสี่จุดสี่ แล้วก็ สิบสามจุดเจ็ด นะครับก็จะเหลือ สิบสามจุดสี่ เท่าตามลำดับนะครับ แน่นอนนะครับ พอตัวคูณเปลี่ยนไปนะครับ ต่อให้ใช้ earnings อี พี เอส เท่าเดิมนะครับ มันก็จะทำให้ระดับ fair set index นะครับ หรือว่าระดับ set index ที่เหมาะสมนั้นเนี่ย ก็จะต้องเปลี่ยนแปลงไปด้วย ก็จะต้องถูกกดลงมาด้วยนั่นเองนะครับ จากระดับดีสุดนะครับ ที่เคยมอง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ก็จะต้องลงมาเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถ้วนนะครับ ระดับกรณีฐาน หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ก็จะต้องลงมาเหลือ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จุดนะครับ แล้วก็ระดับกรณีแย่สุดนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยสิบ จุดเนี่ย ก็จะต้องลงมาเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ จุดนั่นเองนะครับ อันนี้ก็อธิบายในส่วนของปรากฏการณ์ พี อี contraction นะฮะ ซึ่งถ้าแบงก์ชาติคงดอกเบี้ยก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าสมมติว่าแบงก์ชาติขึ้นดอกเบี้ยนะครับ เราก็จะมีการโยกนะครับ ตัวสมมติฐานทั้งหลาย ตัวคูณทั้งหลาย แล้วก็ระดับดัชนีที่เหมาะสมทั้งหลาย มาเป็นกรอบสีแดงทางฝั่งขวามือตรงนี้นะครับ ทีนี้นะฮะ อีกปัจจัยหนึ่งที่อาจจะต้องจับตาเลยนะครับ และเป็นปัจจัยที่มันอาจจะทำให้ภาพที่เคยดีเนี่ย เรียกว่าเริ่มกลับด้านมากขึ้นนะฮะ ถ้าใครได้เริ่มได้ได้ติดตามบทวิเคราะห์ของเราในช่วงที่ผ่านมานะฮะ เหตุผลหนึ่งเลยที่เราแนะนำ bullish นะครับ หรือว่า overweight ในส่วนของกลุ่ม domestic cyclical เนี่ย ก็คือมาจากภาพนี้เลยโดยตรงนะฮะ ก็คือภาพ two ten spread ของไทยเรานะครับ สิบลบสอง นะครับ bond yield สิบ ปี ลบ bond yield สอง ปีของไทยเรา ซึ่งในช่วงที่ผ่านมานะครับ ในช่วงเดือนกันยานะฮะ ปลายไตรมาสสามต่อต้นไตรมาสสี่เนี่ย ต้องบอกว่าภาพนี้แข็งแรงมากๆนะครับ ความชัน yield curve ของเราเนี่ยเรียกว่าชันขึ้นสูงขึ้นนะครับ สวนทางกับทางฝั่งของอเมริกาที่เรียกว่า flatten แบนลงแบนลง แล้วก็แถม inverted มากขึ้นด้วยนะฮะ แต่ปรากฏว่าล่าสุดนะครับ พอนักลงทุนเนี่ยเริ่มมีการ price in นะฮะ ในส่วนของการขึ้นดอกเบี้ยของแบงก์ชาติบ้านเรามากขึ้นเนี่ยนะครับ มันจึงทำให้ตัว yield รุ่นสั้นของเราเนี่ยแข็งแรงนะครับ ปรับขึ้น ในขณะที่ yield รุ่นยาวของเราตอนนี้เนี่ยดูเหมือนจะล้อไปตามกับ bond yield สหรัฐรุ่นยาว ซึ่งเขามีการปรับตัวลงมานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ความชัน yield curve ของเราล่าสุดนะครับ ดูจากรูปนี้ two ten spread ของเราล่าสุด ดูจากรูปนี้เนี่ยก็เริ่มที่จะปักหัวลงมาแล้วเหมือนกันนะครับ ก็เชื่อได้ว่านะฮะถ้าพรุ่งนี้แบงก์ชาติขึ้นดอกเบี้ยอีกนะครับ มีโอกาสที่จะปรับลงมาต่อเนื่องได้ ซึ่งตรงนี้มักจะเป็นภาพที่ไม่ดีต่อตลาดหุ้นในประเทศนั้นๆนะครับ ก็สมมุติ two ten spread ของไทยปักหัวลงมาเนี่ย ตลาดหุ้นไทยเราก็อาจจะได้รับผลกระทบเชิงลบมากขึ้น และภาพนี้มักจะเป็นปัจจัยลบนะครับ ต่อในส่วนของกลุ่ม domestic cyclical ด้วยนะครับ ก็คือกลุ่มที่อิงกับอุปสงค์ภายในประเทศต่างๆ even กลุ่มแบงก์เองนะครับ ซึ่งหลายคนอาจจะคิดว่ารอบนี้ถ้าขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะมีเซอร์ไพรส์ในทางบวก แต่เราไม่ได้มองเช่นนั้นนะครับ เรามองว่าการขึ้นดอกเบี้ยรอบนี้ถ้าเกิดขึ้นจริงเนี่ยมันจะเริ่มเป็นระดับ Extra level ที่ตลาดเริ่มยอมรับไม่ได้นะครับ ระบบเศรษฐกิจเริ่มยอมรับไม่ได้ เพราะฉะนั้นแบงก์เองเนี่ยเราไม่ได้มองว่าจะเป็นกลุ่มที่ enjoy กับการขึ้นดอกเบี้ยในครั้งนี้ และถ้าชาร์ตนี้ยังปักหัวลงอีก เราก็เคยโชว์ให้เห็นแล้วนะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างรูปนี้กับ performance ของหุ้นกลุ่มแบงก์นะครับ ที่เรียกว่ามันแทบจะล้อไปกัน หนึ่งต่อหนึ่งเลยนะถ้ารูปนี้ปักหัวลงเนี่ยแบงก์เองก็อาจจะปรับตัวลดลงได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะก็มาสรุปเลยแล้วกันนะครับสำหรับตัวมุมมองของเรานะฮะต่อ เอ่อเรียกว่าเหตุการณ์สำคัญที่สุดที่รออยู่ในวันพรุ่งนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวชี้ชะตาที่สำคัญ นะครับถ้าสมมติว่ากนง.คงดอกเบี้ยที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับตามที่เราคาดไว้นะฮะผมคิดว่าภาพของ SET Index เนี่ยน่าจะยังเลี้ยงตัวต่อได้นะครับที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ จุด ซึ่งเป็นเส้นแบ่งแยกความถูกความแพงของเราต่อไปนะครับแล้วก็ในเชิงกลยุทธ์นะฮะถ้าออกมาเป็นกรณีคงนะครับคงดอกเบี้ยเนี่ยเราก็แนะนำนะฮะสามารถที่จะถือครองหุ้นในส่วนที่เหลือต่อไปได้ละกันนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุตินะครับแบงก์ชาติตัดสินใจขึ้นดอกเบี้ยในครั้งนี้เลยนะครับเราประเมินว่า SET Index นั้นมีโอกาสที่จะลงมาสร้างกรอบการแกว่งตัวใหม่นะครับแถวๆบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จุดแล้วกัน นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมาในกรณีจริงเราจะ initiate call ก็คือให้มีการล็อก profit นะครับในส่วนของหุ้นที่ถือครองมาก่อนหน้านี้ให้หมดไว้ก่อนนะครับ ทีนี้นะฮะก็อย่างที่เรียนไปนะครับถ้ามีการขึ้นดอกเบี้ยเราไม่คิดว่ากลุ่มแบงก์จะตอบสนองเชิงบวกมากนักนะครับเนื่องจากว่าการขึ้นดอกเบี้ยในครั้งนี้เนี่ยมันจะเริ่มทำให้ภาคเศรษฐกิจนั้นมีความเสี่ยงมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ในทางกลับกันหากสมมุติกนง.ขึ้นดอกเบี้ยในครั้งนี้กลุ่มที่น่าจะได้ประโยชน์มากกว่ากลุ่มแบงก์เนี่ยเรามองไปยังกลุ่ม bad bank แล้วกันนะครับกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากเรื่องของ เอ็น พี แอล ต่างๆในระบบที่อาจจะทยอยเพิ่มสูงขึ้นอีกครั้งนะเพราะว่าเรามองว่าการขึ้นดอกเบี้ยในครั้งนี้เนี่ยมันอาจจะเริ่มสร้าง burden นะครับให้กับหนี้นะครับหนี้ในระบบต่างๆหนี้ครัวเรือนต่างๆนะครับอาจจะทำให้ภาระหนี้ต่างๆเนี่ยเริ่มกลับมางอกเงยอีกครั้งหนึ่งได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นสถานการณ์ที่ benefit นะครับกับกลุ่มในส่วนของ เอ เอ็ม ซี กลุ่มธุรกิจบริหารหนี้มากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็ในส่วนวันนี้มีวันนี้มีมีเท่านี้นะครับก็พบกันใหม่ในส่วนของ Special Issue ครั้งหน้านะครับก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ